การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2016 นัดที่ 3 ทัพนักตบลูกยางสาวสุพรีมชลบุรีอีเทคจะเปิดสนามอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรีรับการมาเยือนของน้องใหม่เทศบาลเมืองแม่โจ้คอสโมเชียงรายในเวลา 18:30 น.โดยผลงานนัดล่าสุดของสุพรีมชลบุรีอีเทคไล่ต้อนเอาชนะทรีบอร์ดแบนนครนนท์ไปแบบขาดลอย 3-0 เซต เทศบาลเมืองแม่โจ้คอสโมเชียงรายอาจจะมีขุมกำลังที่ไม่แข็งแกร่งมากนักโดยมีพัชรีแสงเมืองอดีตตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยเป็นกำลังสำคัญของทีมแต่ว่าโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชคนดังของสุพรีมชลบุรีอีเทคยืนยันจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามเหมือนเดิมเนื่องจากต้องการเก็บชัยชนะมาครองนัดที่ 2 ติดต่อกันและไม่อยากจัดทีมแบบประมาททีมคู่แข่ง ผู้เล่นชุดแรกน่าจะประกอบไปด้วยสองสาวมะกันแอชรีเฟเซอร์และดีดีเฮลิสันพร้อมด้วย Wilavan Apinyapong Ajcharaporn Kongyot รัตนาพรสนวนรำส่วนทางวิภาวีสีทองติดภารกิจไปแข่งขันกับโรงเรียนบดินทร์เดชาจึงเป็นหน้าที่ของพัชราพรสิทธิศาสตร์ที่หายจากอาการบาดเจ็บลงเล่นแทน ขณะที่มือเซตจะลองใช้งานทิพย์วิมลภูคงน้ำออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นชุดแรกและพักปริญญาพานแก้วที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังส่วนทางด้านของ Piyanut Pannoy น่าจะกลับมามีชื่ออีกครั้งในนัดนี้
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับที่เราจะเจอกับทีมแม่โจ้ก็คิดว่าเป็นทีมที่ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็คงประมาทไม่ได้และคิดว่าเราต้องรักษาเกมตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าเราชนะเกมวันนี้ปั๊บเราก็มีโอกาสขึ้น top three
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรีคู่แรกทีมชายชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สพบกับคอสโมเชียงราย VC ในเวลา 16 นาฬิกาและคู่ที่ 2 ทีมหญิงสุพรีมชลบุรีอีเทคพบกับเทศบาลเมืองแม่โจ้คอสโมเชียงราย VC เวลา 18:30 น.โดยทั้งสองคู่ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 7 ช่อง 676